ดีค่ะ รุ่งเรืองรีสอร์ท CHANEL วันนี้นะคะ อากาศร้อนมาก เราจะพามาขยายพันธุ์ต้นไม้มงคลนะคะ เศรษฐีแพทอง เศรษฐีแพทองนี่เป็นไม้มงคลที่มีขนาดเล็กๆ บางคนก็เรียกว่าต้นไม้จิ๋ว จะน่ารักนะคะ ลักษณะรูปร่างจะเป็นใบสีเขียวๆอมเหลือง สีเขียวอมเหลืองทองนะคะ นี่สีเขียวอมเหลือง ถ้าออกแดดนี่จะออกสีเหลืองทองอร่ามสวยมากเลยค่ะ ปลูกง่ายมากนะคะ จุดจุดเด่นของมันเนี่ยค่ะ เป็นไม้คุมดินนะ เป็นไม้มงคลที่ว่าถ้าปลูกแล้วจะนำโชคนำลาภมาให้คนเจ้าของปลูก วิธีวิธีปลูกง่ายๆนะคะ เราก็เตรียมต้นนะคะ จากต้นพันธุ์ของมันเด็ดออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ เด็ดออกมานะคะ เรามีวัสดุง่ายๆ มีแก้วนะคะ เราเราเตรียมกิ่งที่มันแก่ๆหน่อยมันจะมีรากนะคะ รากย้อยออกมาเนี่ย เราก็เด็ดออกมา เด็ดเด็ดออกมาเลยค่ะ ใช้มือก็ได้ ใช้กรรไกรก็ได้ เราก็หาแก้วก็ได้ หากระถางก็ได้นะคะ วิธีเตรียมนะคะ นี่ใช้ดินแบบนี้ค่ะ นี่ใช้ดินแบบนี้นะคะ อุปกรณ์ง่ายๆเลย
ดินแบบนี้เนี่ยกำลังทำ
ดินนี่ผสมขี้ไก่ไว้เยอะเลยนะคะ ของที่บ้านนะคะ ของดินรุ่งเรืองรีสอร์ท ปลูกง่ายๆนะคะ เราก็จิ้มนะคะ วิธีปลูก จิ้ม เอาที่มีรากติดนิดๆ แค่นี้ไม่มีรากก็ติดนะคะ จิ้มลงไปเลยค่ะ แบบนี้นะคะ อันนี้ยาวไปเราก็เด็ดออกสักนิดนึง จิ้มลงไปนะคะ จิ้มไปจิ้มไปนะคะ ง่ายที่สุดเลย คนปลูกไม่เป็นก็สามารถที่จะปลูกได้ ไม่ซับซ้อนด้วยค่ะ เป็นไม้ตระกูลเดียวกับคุณนายตื่นสายนะคะ นี่อันนี้เราก็เอาลงแบบนี้เลย ถือว่าเป็นไม้ที่ปลูกง่ายมาก เด็กๆก็ทำได้นะคะ เขาเรียกบางคนก็เรียกต้นไม้จิ๋วค่ะ เพราะใบมันเล็กกระจิตริดเลย ใบน้อยๆ แต่เวลาปลูกแล้ว สองสามวันก็ติดค่ะ ไม่นาน เนี่ยค่ะ วัสดุที่ใช้ก็ง่ายๆ ดิน
เป็นกระถางอันนี้ก่อน
ขอให้รดน้ำ ต้นนี้จะชอบน้ำชุ่มๆ แต่อย่ารดมากนะคะ ถ้าแฉะไปก็จะทำให้เน่า นี่ค่ะ ปลูกไว้อย่างเงี้ย เอาใส่ แล้วแต่เรา เราใส่เยอะมันก็จะขยายไว นี่ค่ะ ใช้ไม้ตะเกียบเก่าๆนะคะ ที่เห็นนี่ไม่ใช่วัสดุอะไรเลย เศษวัสดุที่มีอยู่ ใช้ให้เกิดประโยชน์เลย บางทีก็ใช้แก้วนะคะ ใช้แก้วที่เราใช้ดื่มชานมนะคะ ชานมของ ลูกหลานนะคะ หลานจะชอบชานมมาก เราก็เก็บแก้วไว้ แล้วเราก็เอามาใช้ปลูก ต้นไม้ ต้นแพทอง เศรษฐีแพทองนะคะ แต่ส่วนมากจะนี่จะชอบเรียกว่าแพทอง พันธุ์อันนี้ก็ได้มาจากเพื่อนคุณครูกุหลาบให้มา เราก็มาขยายพันธุ์นะคะ เนี่ยถ้าเรามีนิดหนึ่งเราขยายพันธุ์ก็จะได้เยอะ ถ้าเราปักเข้าไปเยอะๆ เยอะๆแบบนี้นะคะ แป๊บเดียวค่ะ สองสามวัน ได้น้ำดีๆ ก็จะขยายมาเต็มเป็นแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้เราใช้แก้วนะคะ แก้วแบบนี้ค่ะ เราก็มาห้อย อันนี้นะคะ อันนี้เราปลูกง่ายๆให้ท่านผู้ชมได้ดู รุ่งเรืองรีสอร์ทเรามีพันไม้เยอะแยะเลย ใครอยากได้ เรามีให้นะคะ ขยายพันธุ์ให้ ขอก็ให้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตหล่นค่ะ เราขยายพันธุ์ไว้เยอะเลยเพื่อนๆ คนไหนที่ไม่รู้จะปลูกอะไรดีลองนะคะ ปลูกเศรษฐีแพทอง เป็นไม้มงคลที่จะนำโชคลาภนำสิ่งดีๆมาสู่ พวกเราค่ะ พอปลูกเสร็จเรารดน้ำนะคะ รดน้ำให้ชุ่มเลยค่ะ อันนี้ถือว่าเยอะไปนะคะเนี่ย บางทีปลูกน้อยกว่านี้อีก เดี๋ยวพอสองสามวันมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ไม่นานเลยค่ะ สวยไหมคะ นี่ หรือใครจะมีกระถาง ใส่ตอไม้แบบนี้ก็สวยอีกแบบหนึ่งนะคะ เอาล้อมรอบต้นไม้ ล้อมรอบต้น จันผาเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้ต้นไม้ของเราสวยงาม
เปรี้ยว ตั้งกล้องไว้หรือยัง
นะคะ วิธีขยายพันธุ์ง่ายมากใช่ไหมคะ เพื่อนๆดูแล้วก็ลองไปทำตามนะคะ พอเราปลูกเสร็จเราก็รดน้ำให้หน่อยนึง ชอบอยู่ในที่แดดรำไร แดดไม่ไม่ค่อยเยอะนะคะ พอปลูกเสร็จ ก็จะกลายมาเป็นแบบนี้แหละค่ะ สวยไหมคะ อันนี้ใช้แก้วนะคะ แก้วชานมแบบนี้ค่ะ แก้วชานมมีประโยชน์นะคะ ปลูกแล้ว ถ้าใครมีพื้นที่น้อยๆ ใช้ วิธีนี้ปลูกจะได้ผลค่ะ สวยงามมากค่ะ ใครมีพื้นที่ เยอะๆก็ปลูก เข้าไปบริเวณนี้เลยค่ะ ล้อมรอบต้นไม้ที่เราชอบ ใส่ตอ นี่ค่ะ ตอไม้ ใส่แล้วสวยงามมากค่ะ สีเหลือง อมเขียวนะคะ เศรษฐีแพรทองค่ะ นะคะ อย่าลืมดูแล้วติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เอาต้นไม้แปลกๆ ไม้ในวรรณคดีมาให้ชมอีกนะคะ เช่นต้นสายหยุดกระเวก อย่างนี้ที่รุ่งเรืองรีสอร์ทของเรามีเยอะมาก เราจะนำเสนอให้ชมในโอกาสต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ